วันที่สี่ของการปิดถนนของชาวนาภาคตะวันตกที่บริเวณแยกวังมะนาวนะคะเป็นครั้งแรกสำหรับชาวนาหกจังหวัดภาคตะวันตกที่ต้องตัดสินใจปิดถนนในครั้งนี้ชาวนาที่นี่บอกว่ารับรู้นะคะว่าถึงความลำบากของผู้คนที่จะต้องใช้รถสัญจรไปมาบริเวณนี้แต่ที่ต้องตัดสินใจทำเพราะว่าต้องการแสดงให้เห็นว่าเดือดร้อนจริงๆฟางข้าวเหล่านี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวนานะคะที่ต้องการแสดงให้เห็นว่าชาวนาเดือดร้อนจริงๆที่นำเงินเข้าโครงการรับจำนำข้าวที่รัฐบาลให้สัญญาไว้ว่าจะได้เงินตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่จนถึงขณะนี้ไม่ต่ำกว่า สี่ เดือนแล้วนะคะที่ชาวนาที่นำข้าวในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวค่ะ แต่สำหรับรัฐบาลทางเลือกที่จะได้เงินมาชำระเงินแก่ชาวนาก็คงจะดูเหมือนน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะหลังจากที่วันนี้มีเสียงยืนยันจากธนาคารกรุงไทยว่าไม่ได้มีแนวทางเตรียมที่จะอนุมัติเงินกู้หรือว่าอนุมัติเงินกู้ให้กับรัฐบาลซึ่งเป็นแนวทางที่คล้ายๆกันที่เป็นเสียงสะท้อนออกมาจากสถาบันการเงินหลายๆสถาบันค่ะ
รัฐบาลกำลังมีทางเลือกเหลือน้อยลงเพื่อหาเงินชำระหนี้ให้ชาวนาที่เข้าโครงการรับจำนำข้าว แม้รัฐบาลตัดสินใจถอยยุติโครงการรับจำนำข้าวภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แต่ปัญหาใหญ่คือเงินที่คงค้างต้องจ่ายให้ชาวนาอีกกว่า หนึ่งแสนล้านบาทสำหรับการรับจำนำข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
คุยคุยกับพวกพวกอาจจะมีมาตรการอะไรที่ให้เขาช่วยเราได้ อย่างน้อยได้มา เพื่อ จุนเจือในครอบครัวหรือว่าทำเป็นทุนในรอบรอบนี้ก็ยังดี
หลายฝ่ายประเมินว่ารัฐบาลมีเพียงสองทางเลือกเพื่อคลี่คลายสถานการณ์เวลานี้เพราะต้องหาเงินมาจ่ายเพื่อเยียวยาความเดือดร้อนและความรู้สึกชาวนา ทางเลือกแรกทำได้เร็วที่สุดคือการระบายข้าวในสต็อกที่มีอยู่กว่า สิบ ล้านตันเพื่อนำเงินไปจ่ายให้ชาวนา แต่ปัญหาที่จะตามมาคือราคาข้าวในตลาดจะลดลงอย่างมากส่งผลถึงราคาข้าวในตลาดโลกหรือทำให้ข้าวถูกกดราคาลงเกือบร้อยละหกสิบของราคาที่รัฐบาลรับจำนำไว้และส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงผลผลิตข้าวฤดูกาลใหม่
คุณนั่นค่อยๆระบายข้าวไปเนี่ยต้นตอคุณได้ save ค่าใช้จ่าย save ค่าโกดังค่าอะไรหลายๆหลายๆอย่าง <coughs> ประหยัดได้ช่วยประหยัดไป แต่ไม่ควรขายเป็นล็อตใหญ่ ขายเหมาล็อตใหญ่ไม่ได้ ทยอยขายออกไปล็อตใหญ่ลงมาทำให้ราคาข้าวมันตกทั้งประเทศ ทำให้ข้าวฤดูใหม่ปีห้าหกห้าเจ็ดจะตกตามด้วย
หากเลือกทางเลือกที่สองรัฐต้องตัดสินใจกู้เงินจากสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐและเอกชนผลที่ตามมาคืออาจเสี่ยงผิดกฎหมายเพราะจะผูกพันกับรัฐบาลต่อไปและรัฐต้องรับภาระดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น คำถามที่ตามมาคือจะมีสถาบันการเงินใดยินยอมให้รัฐกู้เงิน ในขณะที่หลายฝ่ายประเมินว่าโครงการรับจำนำข้าวมีความเสี่ยงสูง ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาผู้บริหารของสถาบันการเงินเฉพาะกิจออกมาปฏิเสธว่ายังไม่ปล่อยกู้ในโครงการนี้
เรื่องนี้เนี่ยก็มีการ คือผมยังไม่เห็นเรื่องคือเรื่องของกฎหมาย ถ้าเกิดว่าถ้าเรื่องนี้มาจริงก็คงต้องมีการให้ทางฝ่ายกฎหมายของแบงก์ก็คงจะต้องไป พิจารณานะครับว่าเรื่องกฎหมายอาจจะต้องดู มติความเห็นทั้งคอรอมอทั้งของกิจการก็คงต้องเอามาดูเพราะนั้นผมบอกว่ามันก็จะมีขั้นตอนตรงนี้อยู่นะครับเพราะว่าก็ก็ก็ผมถ้าถามว่ากฎหมายกังวลไหมเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าในเมื่อในสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่า มีการคล้ายๆว่า พาดพิงถึงเรื่องข้อกฎหมายต่างๆเราก็ต้องเอาข้อกฎหมายเหล่านั้นมาดูเหมือนกันครับ
เรื่องจำนำข้าวโดยเฉพาะเจาะจง นะครับ เราไม่ค่อยอยากไปยุ่งนะครับแต่ ถ้าเป็นการช่วยชาวนาแล้วเม็ดเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าถึงมือชาวนา เข้าบัญชีชาวนาอันนี้เราพิจารณาได้ แต่แบงก์ต้องไม่เสียหาย เรื่องกฎหมายต้องเคลียร์ทุกอย่าง
นายธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวต้องการเตือนธนาคารกรุงไทยว่าหากกรุงไทยปล่อยกู้สถานะของธนาคารจะเสี่ยงมากกว่าแบงก์พาณิชย์รายอื่นๆเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า และเห็นว่าการกู้นี้ผิดกฎหมายอาจจะไม่ได้รับชำระหนี้หรือหากชำระหนี้ก็ต้องดำเนินคดีจนกว่าจะสิ้นสุดซึ่งต้องใช้เวลา ขณะที่ Facebook นายกรจติกาวนิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกคนหนึ่งระบุว่าตามปกติก่อนจะอนุมัติเงินกู้ธนาคารต้องตรวจเช็คข้อมูลเกี่ยวกับผู้กู้ให้ครบถ้วน ฝ่ายกฎหมายธนาคารต้องตรวจเช็คว่ารัฐบาลมีอำนาจทางกฎหมายที่จะกู้เงินจริงหรือไม่ เพราะถ้าอนุมัติไปแล้วปรากฏว่าในภายหลังเป็นการกู้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องไปฟ้องเอาเงินคืนจากนักการเมืองและข้าราชการเอาเอง ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ทำให้ทุกธนาคารไม่มีใครกล้าเสี่ยงให้รัฐบาลกู้แต่ไม่อาจปฏิเสธแรงกดดันได้ก็ใช้วิธีการบวกความเสี่ยงเข้าไปด้วยจึงคิดดอกเบี้ยเงินกู้แพงเหมือนตั้งใจไม่ให้กู้ทำให้การประมูลเงินกู้ครั้งแรกเมื่อวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมาต้องล้มเหลว แต่นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าสัปดาห์นี้รัฐบาลจะเปิดประมูลข้าวในสต็อก สี่แสน ตันหากการระบายข้าวเป็นไปตามราคาที่กำหนดจะระบายได้หนึ่งล้านตันในเวลาสองเดือนคาดว่าจะได้เงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท แต่เวลาเดียวกันบริษัทเป่ยต้าฮวงรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลท้องถิ่นประเทศจีนก็ยกเลิกสั่งซื้อข้าวจำนวน หนึ่งล้านสองแสน ตันจากไทยเพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหาหลังจากปปช.กำลังสอบสวนโครงการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ นายนิพนธ์พัวพงศกรนักวิชาการเกียรติคุณ ที ดี อาร์ ไอ เสนอทางออกช่วงวิกฤตนี้ว่าต้องเปิดโอกาสให้ชาวนานำใบประทวนไปขอกู้เงินจากสถาบันการเงินอื่นแต่รัฐบาลต้องไปเจรจากับสถาบันการเงินและชาวนายอมรับเป็นผู้รับภาระดอกเบี้ย
แต่ว่าเผอิญโชคดีว่ามีวิธีการที่เกษตรกร หัวหน้ากลุ่มเกษตรกรที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยนะฮะคุณบรรจงเสนอมา คุณบรรจงเสนอว่า ในเมื่อใบประทวนเนี่ยเป็นใบ ที่ชาวนานำข้าวไปจำนำให้กับรัฐบาลและรัฐบาลสัญญาว่าจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกร นะฮะบางใบอาจจะห้าแสน สามแสนบาทบางใบอาจจะสองแสนบาท เอาใบประทวนเนี่ยไปจำไปขอกู้เงินจากสถาบันการเงินแต่ไม่ใช่แห่งเดียวนะเพราะเงินแสนล้านเนี่ยมันไม่มีสถาบันการเงินแห่งใดแห่งหนึ่งกล้าให้เพียงรายเดียวจะต้องกระจายให้สถาบันการเงินหลายๆแห่งทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนขอร้องกันว่าให้กู้กับชาวนาเพราะยังไงยังไง ธนาคารพาณิชย์ก็สามารถเอาใบประทวนเนี่ยกลับไปถ้าสมมุติ ชาวนากู้เงินไปแล้วไม่มาคืนธนาคารก็สามารถนำใบประทวนเนี่ยไปขึ้นเงินเต็มตัวเต็มวงเงิน จากรัฐบาลชุดต่อไปเมื่อมีการเลือกตั้งได้
ธกสรายงานข้อมูลล่าสุดณวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ มีการจ่ายเงินจำนำข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้กับชาวนาไปแล้ว ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท จำนวนข้าวเปลือก สามล้านหกแสนสี่หมื่น ตัน เกษตรกร สี่แสนเจ็ดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ ราย ยังเหลือเงินค้างจ่ายชาวนาอีกประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท จากเกษตรกรกว่า หนึ่งล้านราย ปริมาณข้าว เจ็ด ล้านตัน